ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งเราต้องรู้อะไรบ้างครับ
รู้อะไรบ้าง รู้สเปครถของตัวเองก่อนนะครับ เช่นรถของเราในคู่มือที่เขาให้มาในรถระบุว่ารถเราเองเขาให้เปลี่ยนตอนระยะเท่าไหร่ เช่นรถรุ่นนี้ หมื่น กิโลต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รุ่นนี้ หมื่นห้าพัน กิโล รุ่นนี้ สองหมื่น กิโล อันนี้เราต้องรู้ก่อน ข้อสำคัญข้อที่สองคือเบอร์ของน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะมีระบุมาในคู่มือรถเราอยู่แล้ว เช่น Honda Civic ให้ใช้เบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ หรือ Toyota Revo ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เป็นรถรุ่นเก่า พวกเครื่อง Swirl Chamber ที่เป็นดีเซลก็อาจจะเป็น สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นี่คือสิ่งที่ต้องรู้ ข้อที่สาม ข้อสำคัญต้องรู้ว่าน้ำมันเครื่องที่เราใช้เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์หรือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้จะต่างกันที่อายุการใช้งานนะครับ เช่นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เนี่ยก็จะใช้ระยะประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น กิโลต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ หมื่น กิโลถึง หมื่นห้าพัน กิโลที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ถามว่าน้ำมันสังเคราะห์แท้บางตัวเนี่ยใช้ได้ถึง สองหมื่น โลไหม ใช้ได้ แต่มันมีข้อจำกัดของตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องเราเองนะครับ เราใช้ไปนานๆเนี่ยไส้กรองน้ำมันเครื่องเราส่วนใหญ่จะเป็นกระดาษนะครับ ถ้าเราปล่อยให้น้ำมันเครื่องเกินระยะทางที่จะต้องเปลี่ยนถ่าย หนึ่งคือน้ำมันเครื่องค่าความหนืดลดลงไปแล้วจากตอนเปลี่ยนใหม่ๆ สอง ไส้กรองน้ำมันเครื่องถ้ามันเกิดเปื่อยยุ่ยแล้วเข้าไปอยู่ในรูตัวเสื้อสูบของน้ำมันเครื่องแต่ละตัวอาจจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับจำสองสามข้อนี้แค่นั้นเอง รู้สเปครถของตัวเองก่อน สอง คือเบอร์ของน้ำมันเครื่อง ต้องรู้ว่าน้ำมันเครื่องที่เราใช้เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์หรือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำมันเครื่องที่ร้านเราเลือกใช้นะครับ จะเป็นตัวน้ำมันเครื่อง Ravenol นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่นำเข้าจากตัวเยอรมนีนะครับ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องที่เป็นตัวสังเคราะห์แท้ทั้งหมดนะครับ เราเลือกน้ำมันเครื่องคุณภาพดีมาไว้ให้บริการครับผม